พอมีการเลิกใช้ในลักษณะดังกล่าวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสหรัฐอเมริกาจะถูกโดดเดี่ยว ค่าเงินของสหรัฐอเมริกาก็จะแข็งค่ามากขึ้นและสุดท้ายจะไม่มี การใช้เงินของสหรัฐอเมริกาในการซื้อขายกันระหว่างประเทศโดยจะใช้เงิน สกุลของประเทศตัวเองซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งทุกๆประเทศจะได้ประโยชน์ตรงกันโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอีกต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะช่วงนี้ผมยังคงเดินทางอยู่นะครับแล้วก็ยังคงถ่ายคลิปรายการอยู่ในรถบ้านซึ่งเดินทางไประยองชัยนาทเชียงใหม่แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่จะเดินทางไปอีกหลายพื้นที่ เลยทีเดียวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศแน่นอนฮะสถานการณ์ทางการเมืองกำลังถูกจับตามองโดยเฉพาะ นะฮะการแบ่งขั้วที่3นะที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ที่นำโดยประเทศฝรั่งเศสแยกตัวออกจากสหรัฐอเมริกัน สหรัฐอเมริกาก็โดนหลักดัดหลังจริงๆฮะปรากฏว่าสื่อสหรัฐอเมริกาแฉพันธมิตรอียิปต์นะฮะลอบส่งจรวดช่วยรัสเซียทำสงครามในยูเครน ประธานาธิบดีอับเดล ฟัตตานะครับแห่งอียิปต์วางแผนร่วมกับบรรดาผู้ช่วยระดับสูงของเขาในการผลิตและส่งจรวดกว่า 40,000 ลูกให้แก่รัสเซีย ตามรายงานของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ที่อ้างอิงเอกสารหลุดของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหรือเพนตากอนนะครับ การเคลื่อนไหวที่มีขึ้นในขณะที่มอสโก เผาผลาญอุปทานนะครับกระสุนจนร่อยหรอระหว่างปฏิบัติการรุกรานยูเครนที่ยืดเยื้อมายาวนานกว่า 13 เดือนนะครับในขณะที่ได้เวลาขายของฮะสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตัวแทน อุตสาหกรรมกลาโหมของสหรัฐอเมริกาก็มีแผนเยือนไต้หวันเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี บริษัทคู่สัญญาด้านกลาโหมของสหรัฐอเมริกากว่า 25 แห่งนะครับมีแผนส่งตัวแทนไปไทเป ในช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับการผลิตร่วมโดรนและกระสุนจากการเปิดเผยของรูเพิร์ตนะครับแฮมมอส แชมเพิร์สนะครับประธานสภาธุรกิจของสหรัฐอเมริกาและไต้หวันระหว่างการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์นิเคอิเอเชีย ขณะที่วอชิงตันกำลังหาหนทางต่างๆเพื่อยกระดับการป้องกันตัวเองของเกาะแห่งนี้ฮะหลังจากที่ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกันในขณะที่เม็กซิโกก็สะดุ้งฮะปรากฏว่ารีพับลิกันหนุนสหรัฐอเมริกาส่งทหารบุก นะฮะชาติเพื่อนบ้านอ้างทำสงครามกับแก๊งค้ายาเสพติด สมาชิกรีพับลิกันในสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกาส่งเสียง เตือนรับอบอุ่นมากขึ้นเรื่อยๆจากแนวคิดส่งกองกำลังพิเศษของอเมริกันไปทำสงครามกับแก๊งค้ายาเสพติดผู้ทรงอิทธิพลของเม็กซิโก ตามรายงานข่าวของ Politico นะครับและ Rolling Stone นะสื่อมวลชนของฝั่งสหรัฐอเมริกัน ในขณะที่เกาหลีใต้ก็เตรียมที่จะให้สหรัฐอเมริกายืมกระสุน ปืนใหญ่จำนวน 500,000 นัด รัฐบาลของเกาหลีใต้บรรลุข้อตกลงให้สหรัฐอเมริกายืมกระสุนปืนใหญ่นะฮะ155 มิลลิเมตรจำนวน 500,000 นัดที่ช่วยให้อเมริกันสอดคล้องในการส่งเครื่องกระสุนป้อนยูเครนมากยิ่งขึ้นตามรายงานของสื่อเกาหลีใต้ หนังสือพิมพ์ดงอาอิรูโปรายงานข่าวผู้ไม่ประสงค์ออกนามในรัฐบาลของโสมขาวซึ่งระบุว่าเกาหลีใต้ตัดสินใจให้สหรัฐอเมริกายืมกระสุนชั่วคราวแทนที่จะ ขายให้นะครับเพื่อลดความเสี่ยงที่กระสุนจากเกาหลีใต้จะถูกนำไปใช้โดยตรงในสงครามยูเครนแหล่งข่าวยืนยันว่ากระสุนเหล่านี้จะถูกสหรัฐอเมริกานำไปเพิ่มเติมคลังแสงของตนเอง เป็นหลัก นะครับในขณะที่เป็นคลิปไวรัลในอินเดียปรากฏว่าเจ้าสาวปืนดุ ซัดเปรี้ยง4 นัดฉลองวันแต่งงานนะครับเจ้าบ่าวนั่งหน้าซีดนะฮะ ตำรวจอินเดียกำลังเร่งมีการเอาผิดเจ้าสาวรายหนึ่งฮะหลังโลกออนไลน์แห่แชร์คลิปของเธอยิงปืนขึ้นฟ้าเฉลิมฉลองพิธีแต่งงานของตนเองขณะที่เจ้าบ่าว ได้แต่นั่งซีดหนังสือพิมพ์ Time of India รายงานว่าเหตุระทึกดังกล่าวเกิดขึ้นในพิธีแต่งงานของราคินีหญิงสาววัย 23 ปีจากเขต ฮัตรัสนะครับในรัฐอุตตรประเทศโดยญาติของเธอเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้และโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับจากคลิปจะเห็นว่ามีชายคนหนึ่ง ยื่นปืนให้เจ้าสาวจากนั้นก็ลั่นกระสุนรัว4 นัดขึ้นฟ้า ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีขณะที่เจ้าบ่าวซึ่งนั่งอยู่ข้างๆก็ ตกตะลึงนะครับจนทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวในขณะที่สภาไต้หวันก็ซัด เอ็มมานูเอลมาครองนะครับร้องยุโรปให้เป็นกลางนะครับถามฝรั่งเศสยังคงยึดหลักเสรีภาพเสมอภาคพราดอนภาพอีกหรือไม่ โหยวซีคุนนะครับประธานสภานิติบัญญัติแห่งไต้หวันออกมาแสดงความคิดเห็นตอบโต้กรณีที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมากรองแห่ง ฝรั่งเศสเรียกร้องให้ยุโรปวางตัวเป็นกลางจากขั้วอำนาจที่ 3 และรักษาจุดยืนเป็นกลางในประเด็นความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันโดยตั้งคำถามกลับว่าปัจจุบันฝรั่งเศสยังคงยึดคำขวัญ เสรีภาพนะฮะเสมอภาคและภราดรภาพ อีกหรือไม่ฮะหลังจากที่เอ็มมานูเอลมากรองได้ไปพบกับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและก็เริ่มประกาศเป็นแกนนำในการถอนตัวออกจากฝั่งของสหรัฐอเมริกัน ในขณะที่ประธาน World Bank ก็มีการชี้นะฮะว่า ยุโรปตะวันตกต้องเร่ง จ่ายเงินฟื้นฟูยูเครนหลังสงคราม ประธานธนาคารโลกหรือ World Bank นะครับบอกว่าธนาคารพร้อมจะทำหน้าที่ส่วนของตนเองเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของยูเครนที่ เสียหายยับเยินจากการถูก รัสเซียรุกรานทว่าสถาบันการเงินระหว่างประเทศไม่สามารถแบกรับภาระทั้งหมดได้และจำเป็นชาติยุโรปตะวันตกจะต้องยื่นมือเข้ามาทำการช่วยด้วย นะครับในขณะที่เอกสารลับนะครับที่เพนทากอนรั่วมีการชี้ว่า Big Brother ของสหรัฐอเมริกัน จับตาความก้าวหน้าทหารของจีน ความเคลื่อนไหวทางทะเลช่วยรัสเซียนะฮะในสงครามยูเครน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเอกสารลับข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาถูกเปิดเผยเพิ่มเติม สหรัฐอเมริกาจับตาความเคลื่อนไหว จากคู่แข่งจากเอเชียคือจีนด้านสงครามยูเครนที่ปักกิ่งพยายามที่จะหาข้ออ้างเพื่อช่วยรัสเซีย ในการพัฒนายุทโธปกรณ์ทางทหาร กับทหารแดนมังกรและการเคลื่อนไหวทางทะเล นะครับในขณะที่พระเจ้าซาที่3นะครับส่งม้า ทองคำนะฮะทศวรรษที่ 18 ในพิธีราชาภิเษกในเดือนหน้า พระราชวังเบกกิงแฮมก็มีการประกาศเจ้าชายเฮลี่เสด็จร่วมพิธีทั้งเมแกนและ ดูแลโอรสธิดาที่แคลิฟอร์เนีย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเจ้าชายเฮลี่ดรุกแห่งซักเซสจะเสด็จร่วม พระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้าทิ้งเมแกนมาเคิลพร้อมพระโอรสและภรรยาประทับอยู่ในสหรัฐอเมริกา สื่ออังกฤษรายงานในพิธียิ่งใหญ่ฮะ พระเจ้าชาที่ 3 และราชินี แคมิราจะทรงราชรถม้า2องค์นะครับที่ หนึ่งในนั้นเป็น พระราชรถม้าทองคำซึ่งสร้างในทศวรรษที่ 18 นะ ที่ผ่านมาในขณะที่เหตุการณ์ระทึกตำรวจทำมีการเผยภาพตำรวจสหรัฐอเมริกาสู้ คนร้ายพนักงานแบงก์ควงปืนไรเฟิลนะครับ AR-15 เปิดฉากกราดยิงแบงก์รัฐเคนตักกี้ สู้ระห่ำโดนยิงเข้าศีรษะส่วนอีกคนโดนยิงจนล้มคว่ำ ในเวลาเบ็ดเสร็จ 9 นาทีในการวิสามัญฆาตกรรม สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสำนักงานตำรวจเมโทรหลุยวิลล่า นะครับ ได้เปิดเผยภาพกล้องติดตามตัวของตำรวจที่เข้าสู้กับคนร้ายในธนาคารวัย 25 ปีนะครับ คอนเนอร์สเตอร์เจียนที่ลงมือกราดยิงภายในธนาคาร โอเนชั่นแนลนะครับ ซึ่งเป็นภาพสุดระทึกเห็นภาพชัดตำรวจรัวยิงสู้คนร้ายก่อนโดนยิงจนคว่ำ ส่วนเจ้าของกล้อง เป็นตำรวจน้องใหม่ฮะโดนยิงเข้าศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัสเบ็ดเสร็จปฏิบัติการสู้คนร้ายกระทั่งวิสามัญใช้เวลาเบ็ดเสร็จ 9 นาทีฮะก็รู้ผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกา นะฮะหลังจากที่ไช่อินเหวินฮะประธานาธิบดีของไต้หวันเดินทางไปพบกับประธาน รัฐสภาของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่จีนก็ทำการเอาเรือรบ นะมาปิดล้อมเกาะไต้หวันและทำการซ้อมรบไว้นะครับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็โวยวายฮะบอกว่าพร้อมจะให้การสนับสนุนไต้หวัน แต่สุดท้ายปลายทางนะครับการเดินทางไปครั้งนี้ สหรัฐอเมริกาก็ได้ขายของ 25 บริษัทนะฮะที่ค้าอาวุธของสหรัฐอเมริกาก็จะเดินทางไปเยือน ไต้หวันอย่างเป็นทางการซึ่งก็มีการส่งกรรมาธิการของสหรัฐอเมริกาเดินทางไปหลายคณะล่าสุดก็ไปอีกหนึ่งคณะยืนยันว่าจะปกป้องไต้หวันหากเกิดสงครามเกิดขึ้นสุดท้ายงานนี้ไปไปมามาสหรัฐอเมริกามุ่งเป้าที่จะขายอาวุธให้กับไต้หวันเป็นสำคัญ แต่ประเด็นที่น่าสนใจนะครับได้ถูกจับตามองตอนนี้ ฝรั่งเศส นะครับหลังจากที่เจอกับ ประธานาธิบดีของจีนนะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพอเจอเรียบร้อยเสร็จสิ่งที่ตามมาท่าทีของฝรั่งเศสก็เปลี่ยนไป ไปชวนชาติยุโรปให้วางตัวเป็นกลางเป็นขั้วที่3ไม่จับมือฝั่งสหรัฐอเมริกา ไม่จับมือฝั่งจีนและเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาใช้เงินของตนเองสกุลของตนเองในการซื้อขายทำธุรกิจกันนั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกากำลังถูกโดดเดี่ยวฮะที่นำโดยประเทศฝรั่งเศสผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดว่า สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากและกำลังลากสหภาพยุโรปเนี่ยลำบากไปด้วยซึ่งรวมถึงฝรั่งเศสเยอรมนีและแกนนำต่างๆโดยเฉพาะประเทศอังกฤษนะครับยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บยิ่งแน่นยิ่งยังลำบากส่งผลทำให้กลุ่มที่ยังคงสนับสนุนสหรัฐอเมริกาทำการมุ่งโจมตี เอ็มมานูเอลมาครองแต่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าแผนที่สหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดนเดินอยู่ขณะนี้ เป็นหลักที่ผิดพอเป็นหลักที่ผิดสิ่งที่ตามมานะครับจึงส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องการชุมนุมประท้วง นะฮะจึงเกิดขึ้นในขณะที่ประเทศฝรั่งเศสเผชิญลักษณะเดียวกันนะฮะที่สำคัญไปมากกว่านั้นมีการชุมนุมประท้วงต่อต้านนับล้านคนเพื่อทำการต่อต้านเอ็มมานูเอลมาครอง ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ สิ่งที่ฝั่งสหภาพยุโรปกำลังทำตอนนี้คือยุโรปกำลังแตกกันเองนะรัสเซียแตกออกมานะทำสงครามในยูเครน นะฮะซึ่งตอนนี้ เกาหลีใต้ก็ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปทำการสนับสนุนสหรัฐอเมริกาในขณะที่อียิปต์ก็หันไปยืนข้างของรัสเซียประเทศต่างๆกำลังถอนตัวออกจากฝั่งสหภาพยุโรปที่มี 22 ประเทศทยอยถอนออกถอนออกถอนออก นะครับเพราะตอนนี้ใครอยู่ฝั่งสหรัฐอเมริกามีโอกาสที่จะพ่ายแพ้สูงนะครับในขณะที่รัสเซียนะจีนอียิปต์อินเดียและประเทศอื่นๆนะโดยเฉพาะแอฟริกาทั้งหมดมายืนฝ่ายซ้ายทั้งหมดแล้วในขณะที่ไทยยังคงยึดหลัก Balance of Power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจแต่ประเด็นที่น่าสนใจ คือการเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐที่ฝรั่งเศสเรียกร้องให้มีการเลิกใช้นั่นหมายความว่า หากมีการเลิกใช้ขยายตัวมากขึ้นหลังจากที่ฝ่ายซ้ายเลิกใช้ฝรั่งเศสเลิกใช้ประเทศอื่นๆเลิกใช้นะครับล่าสุดก็บราซิล นะครับก็เลิกใช้ พอมีการเลิกใช้ในลักษณะดังกล่าวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสหรัฐอเมริกาจะถูกโดดเดี่ยว ค่าเงินของสหรัฐอเมริกาก็จะแข็งค่ามากขึ้นและสุดท้ายจะไม่มี การใช้เงินของสหรัฐอเมริกาในการซื้อขายกันระหว่างประเทศโดยจะใช้เงิน สกุลของประเทศตัวเองซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งทุกๆประเทศจะได้ประโยชน์ตรงกันโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอีกต่อไปนั่นยืนยันฟันธงถ้าเกมเป็นแบบนี้สหรัฐอเมริกาเจ๊งแน่นอน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน